ไปแล้ว
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูแลตัวเอง
พูดสิ ก็ตามธรรมเนียมของผมนะ ก็จะมาบอกทุกคนว่าเมื่อมาถึงสถานีรถไฟแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมจะต้องมาทำอย่างแรกเลยก็คือนั่งรอ <laughs> ก็ไม่รู้จะเปิดคลิปยังไงแล้วอะมาตรงนี้ก็บ่อย เปิดคลิปก็บ่อยหมายถึงเวลาไปกรุงเทพทีไรเนี่ยก็ต้องเปิดคลิปแบบนี้ทุกที ก็อย่างที่บอกวันนี้วันศุกร์นะ พรุ่งนี้วันเสาร์คอนพิลี่นะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็นมีตของ BAEMON แต่ว่าตอนนี้รอรถไฟก่อน โอเค เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แหละนะ ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนแล้วนะ แล้วก็รอรถมาตอนประมาณ 3 ทุ่ม 10 นาทีประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวรอขึ้นรถไฟแล้วกันเนาะ โอ้คุณผู้ชม นี่เป็นครั้งแรกเนี่ยนะที่ผมหาที่นั่งตัวเองไม่เจอ จริงๆที่นั่งผมน่ะอยู่ตรงนู้นนะนี่นะอยู่ตรงนู้นเลย แต่ว่า มีคนนั่งแล้วอ่ะ จริงๆมีน้อง ที่ไม่ได้นั่งตรงนี้นะยืนอยู่ตรงนี้เช่นกันนะน้องก็ไม่ได้นั่งเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าสถานีถัดไปเนี่ยก็น่าจะเป็นบ้านไผ่เนาะก็น่าจะมีคนลง แต่ถ้ามีพื้นที่ว่างตรงไหนเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะไปนั่งตรงนั้นแหละนะแต่ตอนนี้คือแบบที่นั่งเต็มจริงๆ ต้องหาที่นั่งฉุกเฉินก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันนะ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่สถานีบ้านไผ่นะ ก่อนหน้านี้พี่ๆ ตำรวจรถไฟก็มาเคลียร์ให้ผมละเรียบร้อยได้ที่นั่งของตัวเองแล้วนะ ก็ขอบคุณพี่ๆตำรวจมากนะที่มาช่วยเคลียร์ให้นะ ตอนนี้ก็นั่งสะดวกสบายแล้ว วันนี้ก็เดินทางทั้งคืนเลย ตรงไหนบรรยากาศดีๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกแล้วกันนะ ทุกคนตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยเดี๋ยวผมลงไปซื้อน้ำแป๊บหนึ่งไปซื้อน้ำก่อน น้ำขวดหนึ่งครับ
ค่ะ อะไรไหมคะน้ำเขียวค่ะ
ได้น้ำแล้วนะทุกคน ได้น้ำแล้วนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกแบบคอแห้งมากนั่งมาตั้งแต่ขอนแก่นลืมซื้อน้ำขึ้นมาเลย โอเค ขอชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวออกเดินทางต่อแล้วกันนะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่นะ ไปเดินทางต่อฮะ ทุกคนครับ ตอนนี้เวลาใกล้เที่ยงคืนแล้วนะ ผมเช็คจาก Google Map เมื่อกี้ก็คืออยู่แถวๆเข้าเขตจังหวัดชัยภูมิแล้วนะ ผมยังไม่ได้นอนง่ายๆหรอก เพราะว่ากำลังดูภาพน่ารักของ น้องๆเบมอนนะ วันนี้มีแฟนกิตติ้งด้วยนะ ก็มี แฟนๆหลายคนนะ โพสต์รูปที่ถ่ายมาได้ในกลุ่มของเบมอนกันค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ เยอะมากอ่ะ เนี่ย นั่งแบบดูเพลินเลยอ่ะ น้องๆแต่ละคนคือแบบน่ารักมากๆเลยนะ แต่ว่าชอบคลิปเนี้ย คลิปที่น้องรามิ น้องเขาลงมารับของขวัญจากแฟนคลับด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูสั้นๆนะ <laughs> ของตกด้วยอะ แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะ ที่ผมดูเมื่อกี้ น้องรามินี่พูดไทยแบบชัดเจนมากนี่คลิปนี้เลย ไปดูในกลุ่มได้นะ คือน้องพูดไทยชัดมากอะ <laughs> ชัดสุดๆเลย แต่ว่าตอนนี้กำลังจอดหน้าสถานีที่ไหนสักที่นะ ตอนนี้อยู่ที่ไหน สถานีจตุรัสนะ ก็เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วกันเนาะ ตอนนี้คนรอบข้างผมตอนนี้ก็คือนอนกันแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะของดใช้เสียงสักหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าผมยังไม่นอนง่ายๆหรอก ปกติดิผมนั่งรถไฟผมก็ไม่ค่อยได้นอนหรอก ก็นั่งชมวิวไปเรื่อยๆนะ ข้างนอกเมื่อกี้นี่ฝนตกอยู่ แต่ว่าตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยแล้วกันนะ โอเค ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีดอนเมืองแล้วนะและตอนนี้เวลา 5:00 รู้สึกว่าจะมาเร็วกว่ากำหนดด้วยซ้ำไปนะบรรยากาศที่กรุงเทพตอนนี้นะที่ดอนเมือง ฝนตก <laughs> ฝนตกอ่ะทำยังไงดีก็เดี๋ยวผมเดินลงไปข้างล่างดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่ล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำภารกิจต่อไปของผมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเช็ดเนื้อเช็ดตัวทำความสะอาดร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเอากระเป๋าไปฝากที่สนามบินก่อนนะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวผมจะบอกที่ที่ผมไปฝากกระเป๋านะก็คือข้างในสนามบินนี่แหละตรงที่ที่ผมฝากกระเป๋าเนี่ยเป็นที่ใหม่นะอยู่บนชั้น2อันนี้เขาจะรับฝากคือ24ชั่วโมงเลยนะแต่ว่าที่เก่าที่ผมเคยฝากก่อนหน้านี้ตอนที่ผมมาเคคอนน่ะคือ Airport Tel ใช่ไหมอันนั้นน่ะคือเขาจะเปิดตามช่วงเวลาเนาะถ้าจะไม่ผิดนะ Airport Tel เนี่ยเขาจะเปิดตอน6โมงแต่ตอนนี้คือ 5:30 ไงพนักงานในตู้ของ Airport Tel เขาบอกว่ามีที่ฝากกระเป๋า24ชั่วโมงเลยที่ชั้น2ก็คือชั้นที่ผมเดินอยู่ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่จุดฝากกระเป๋านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์เอาเฉพาะของที่จำเป็นไปวันนี้ก่อนนะแล้วก็เอาที่เหลือไปฝากพนักงานนะ นี่ครับคุณผู้ชมจุดรับฝากกระเป๋าจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะป้ายสีฟ้าๆตรงนั้นแหละก็เดี๋ยวจะเอาไปฝากตรงนั้นก่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของในกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะแต่ว่าราคานี่ถือว่าถูกเลยนะ
5 4 5 ขอไข่ มิฉะนั้น
เนี่ยทุกคนผมจะเอากระเป๋าใบนี้ไปนะแล้วก็ใส่เฉพาะของที่จำเป็นอย่างเช่นวันนี้เป็นวันของคอนพี่ลี่ใช่ปะก็จะเอาบงพี่ลี่ไปแล้วก็เนี่ยบัตรคอนเสิร์ตของพี่ลี่วันนี้แล้วก็เดี๋ยวเอา power bank 2 อันเลยนะอย่างละ10,000 แอมป์รวมเป็น 20,000 สบายๆครับอยู่ได้ทั้งวันเลยแล้วก็ <laughs> <laughs> น้องรามินี่ขยันพูดคำว่าแล้วก็นี่บ่อยมากเลยนะ แล้วก็หูฟัง เอาไปด้วยก็ได้นะ <laughs> อันนี้โทรศัพท์ของผมอีกเครื่องหนึ่งนะสำรองไว้ก็คือใช้2เครื่องเลย เวลาแบบถ่ายคลิป ถ้าเกิดว่าเครื่องนึงมีปัญหาก็จะได้สลับมาใช้อีกเครื่องหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะชาร์จ power bank ไว้ ยาดมเอาไปด้วยเผื่อเป็นลมเป็นแรงขึ้นมานี่โอ้โหยุ่งเลยไมค์อันนี้ไมค์ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะนี่สายชาร์จเอาไปด้วยอะแดปเตอร์เอาไปด้วยแล้วกันpower bank จริงๆผมเอามาถึง3อันเลยนะ อันนี้เป็น power bank ขนาดเล็กนะ ก็เอาไปด้วยเลย กระดาษเปียก อันนี้สำคัญมากนะ เวลาแบบเหงื่อชุ่มอะไรอย่างเงี้ย เอาถุงผ้าไปด้วยนี่ ถุงผ้าเอาไป1ใบนะ เอาไปใส่ของ เผื่อเวลาผมเจอของแจก giveaway อะไรอย่างเงี้ย จะได้มีถุงไว้ใส่ของนะ ของก็มีเท่านี้แหละที่ผมต้องเอาไปกับกระเป๋า1ใบทั้งวันสำหรับวันนี้นะ เอาไปเฉพาะของที่จำเป็น ส่วนของที่เหลือแน่นอน เดี๋ยวผมเอาไปฝากไว้ที่ตู้รับฝากกระเป๋าตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปทำการฝากกระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวกลับมาบอกทริปในวันนี้ว่าผมจะต้องไปทำอะไรที่ไหนบ้างนะ ฝากกระเป๋าหน่อยครับ นี่ครับ อ๋อโอเค ใบละ75ใบละ มี2ใบนะ น่าจะช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละ ทุกคนครับตอนนี้ผมได้ทำการฝากกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ราคาก็จะอยู่ที่ใบละ 75 บาท ย้ำว่าใบละ 75 บาทนะ ฝากได้ 24 ชั่วโมงเลย ก็เดี๋ยวผมจะกลับมาเอากระเป๋าอีกทีนี่ก็ตอนช่วงประมาณช่วงเกือบบ่ายโมงประมาณนี้ เพราะว่าผมจะต้องเอากระเป๋าเนี่ยไปเช็คอินในที่พักตรงโรงแรมโมกาที่เดิมเลยที่ผมพัก กิจกรรมที่ Impact เนี่ยคอนพิลี่กิจกรรมจะเริ่มประมาณ 10 โมงเช้า ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้า ก็เลยมีความคิดว่าถ้าไปเช้าตอนนี้มันก็ยังแบบรู้สึกยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าจากประสบการณ์ครั้งก่อนครั้งที่แล้วเลยคอนทไวที่ผมไปประมาณเกือบ 7 โมงเช้าผมไปเป็นคนแรกอะคือแบบว่าโดดเดี่ยวเดียวดายเลยอะคุณผู้ชม ไม่มีใครเลยสักคน อย่าบอกนะว่าผมคือวันคนแรกนะที่มางาน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมค่อยไปช่วงสายๆ 10 โมงเช้านี่แหละเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ร้านหนึ่งก่อนไปกินข้าวเช้า มีร้านหนึ่งที่ผมอยากจะไปมากเลยนะ ร้านนี้บอกเลยว่าเปิด 24 ชั่วโมง อยู่แถวสตรีทรัชดานะ ร้านนี้มีชื่อว่า Little Hong Kong นะ ก็จะเป็นร้านอาหารสไตล์ฮ่องกง วิธีการไปง่ายๆเลยครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟสายสีแดงไปลงที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ใช่ปะแล้วก็ต่อ MRT จากบางซื่อไปลงที่ศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็เดินนิดหน่อยมาถึงสตรีทรัชดาแล้วก็จะไปที่ร้าน Little Hong Kong นะ จะเป็นอย่างไรแล้วก็อาหารจะน่ากินขนาดไหนนะ ไปดูกันเลย ดูสิคุณผู้ชมข้างนอกฝนยังตกอยู่เลยนะ แต่ว่าฝนน่าจะเริ่มซาแล้วล่ะ โอเค ไปเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมมาลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินต่อไปที่ The Street นะ ก็เดี๋ยวจะไปที่ร้าน Little Hong Kong นะ ตอนนี้7 โมงกว่าๆแล้ว ต้องรีบไปละ จะรีบทำไม <laughs> เพิ่ง7 โมงกว่าๆเอง เดี๋ยวกูมาถูกไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ไปสถานเอกอัครราชทูต อันนี้สถานทูตเกาหลีนี่ เนี่ย นี่ผมมาถูกหรือเปล่า ไม่ใช่ The Street ไปทางนี้หรอ อ้าวยังไงนี่ งงเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ชัวร์ก็ค่อยถามเขาดูหรือไม่ก็อ่านป้ายเอา เนาะ อ๋อ สงสัย The Street ไปทางนู้นแน่เลยเนี่ยๆน่าจะไปทางนั้นแหละ คิดว่าใช่แหละ เอ้ย เดี๋ยวถามวินคนนี้ดีกว่า เนี่ยครับ The Street รัชดาไปทางนี้ใช่ไหมอ๋อ ไปทางนู้น โอเคครับผม ขอบคุณครับ ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม โอเคครับ ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวขึ้นสะพานลอยตรงนี้แหละ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แสดงว่าขึ้นผิดทาง ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวรัชดานะ เอาจริงเสาร์อาทิตย์รถก็เยอะอยู่พอประมาณเลยนะ โอ้ฝั่งนี้รถโล่งอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไป The Street ดีกว่า น้องครับ The Street ไปทางนี้ใช่ไหม โอเคครับ ขอบคุณครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะ ฝนยังคงตกอยู่นะ แต่ว่าฝนลงเม็ดไม่ได้ตกหนักมากนะ ศูนย์อาหารกินนี่ที่ The Street รัชดา โอ้ยมีร้านอาหารเพียบเลยนะ อ๋อ ข้างหน้านี้ใช่ปะ The Street โอเค บันไดนี้ก็น่าจะเข้าห้างเหมือนกันนะเนาะ เอ๊ะ หรือว่าไม่ขึ้นดีวะ ไปทางนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวหาร้าน Little Hong Kong ก่อนไม่รู้ร้านอยู่ตรงไหนนะอ๋อมีร้านอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงด้านหน้านี้เลยนะนี่ครับคุณผู้ชมเจอแล้วร้าน Little Hong Kong นะเฮ้ยตกแต่งดีอ่ะร้านสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่านะ มาดูเมนูหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะอ๋อมีขนมจีบของกินยามเช้าเพียบเลยนะอาหารเยอะด้วยอ่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆมีข้าวผัดด้วยนะอ๋อนี่มีโจ๊กใช่ปะอันนี้เป็นโจ๊ก โจ๊กจักรพรรดิโอ้นี่ไงเมนูเป็ดพวกข้าวเป็ดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในหมวดของเมนูเป็ดแล้วนะราคาถ้าขายเป็นแบบตามไซส์ก็ตามนี้แหละหมูนี่น่ากินมากหมูแดงอ่อมน้ำผึ้งอ๋อนี่ห่านไม่ใช่เป็ดนะคุณผู้ชมอันนี้ห่านอุ้ยแต่เมนูเยอะมากเลยนะอุ้ยนี่น่ากินอ่ะหมูสามชั้นผักกาดดองเค็มอ๋อ มีไข่ผัดมะเขือเทศไข่ข้นหมูแดงเดี๋ยวต้องเลือกดูแล้วแหละว่าอยากจะกินเมนูไหนโอ้มีอาหารที่เลือกเยอะมากเลยนะเมนูปลาก็มีนะจริงๆมีเมนูหลายอย่างเลยนะถ้าใครมีโอกาสก็ลองมา Little Hong Kong ดูได้นะเปิด24ชั่วโมงสตรีทรัชดาโอ้เมนูเยอะมากโอเคผมว่าเข้าไปในร้านดีกว่า โอ้ นี่ฮะนี่พี่เวฟนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมโต๊ะตรงนู้นนั่งได้เลยใช่ไหม โอเคฮะ คนเดียวครับ อ๋อเมนูของหวานเฮ้ยเมนูของหวานก็ น่ากินเหมือนกันนะดูดิ โหเดี๋ยวสั่งเป็นข้าวผัดหมูสับ หนำเลียบหนำเลียบหนำเลียบใช่ปะเออ น้องครับสั่งเมนูครับข้าวผัดหมูสับหนำ เลียบ ไซส์หนึ่งไซส์ S ขนมปังเอามาชุดหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งนะคะ
ใช่ สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะอาหารเช้าก็ไม่ต้องสั่งเยอะหรอกกินพออิ่มอะแต่ว่าอาหารที่นี่คือน่ากินมากเลยนะเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสรอบหน้าค่อยหาโอกาสมากินเมนูอื่นแล้วกันเนาะแต่ว่ารอบนี้ขอกินเมนูนี้ก่อน นะ มาแล้วครับทุกคนอาหารที่ผมสั่งในวันนี้นะ นี่ครับเมนูเช้านี้ ข้าวผัดนะ แล้วก็ขนมปังของหวาน ชาจีนนะไม่พูดพร่ำทำเพลงกินเลยดีกว่านะ <laughs> หิวแล้วหิวมาตั้งแต่อยู่บนรถไฟแล้ว เอาเลยจัด เนี่ยข้าวผัดอย่างแรก อร่อยมากอร่อยมากอร่อยแบบตะโกนเลย มาครับตบท้ายที่ของหวานกันบ้างดีกว่าขนมปังนะ <laughs> อุ้ย ข้างในมีไส้ด้วยเหรอคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู นี่ มีไส้ข้างในด้วยนะ น่ากินมาก โอเคกินหมดเรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าอิ่มท้องกันเลยทีเดียวนะโอ้โหอาหารอร่อยมากเลยนะ อร่อยสุดๆเลยเติมพลังพร้อมที่จะไปดูคอนพิลี่ในวันนี้นะ แต่เดี๋ยวผมขอคิดตังก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อนะ ตอนนี้เวลา 8:30 นะและตอนนี้ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะถึงแม้ว่าแดดจะออกแล้วก็ตามนะ 8:30 ตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องกลับไปที่ Impact แล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คิดไม่ออกว่าจะไปไหนต่อดียังไม่ได้วางแผนล่วงหน้าด้วยประเด็นนะ <laughs> ก็วางแผนแค่ว่าจะมากินร้านนี้ก่อนอาหารเช้าที่นี่แต่ว่าอาหารมื้ออื่นก็คงไปกินร้านปกติละนะแต่ว่าวันนี้ได้มาลองร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่ดูดีมากนะแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยนะใครที่มีโอกาสก็สามารถมาได้ที่ร้าน Little Hong Kong ได้นะเปิดทุกวันเลย 24 ชั่วโมงนะที่ The Street รัชดาเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขอนั่งตากแอร์แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าข้างนอกก็คือแบบถึงต่อให้ฝนตกนะแต่ก็ยังรู้สึกแบบร้อนนะ ก็ตัดสินใจได้แล้วแหละว่าเดี๋ยวไป Impact เลยก็คือเดี๋ยวจะนั่ง MRT กลับไปลงบางซื่อเหมือนเดิมแล้วก็นั่งต่อสายสีแดงไปลงสถานีหลักสี่นี่แหละแล้วก็ต่อรถไฟสายสีชมพูแล้วก็ไปที่สถานีเมืองทองแล้วก็นั่งต่อวินมอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวผมนั่งสักพักก่อนตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปขึ้นรถไฟต่อ โอเค ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีหลักสี่นะแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่รถไฟสายสีชมพูนะรถไฟโมโนเรลใช่ปะที่เป็นแบบล้อแล้วก็วิ่งแบบคอม ใช่เดี๋ยวจะลองขึ้นดูครั้งแรกเลยนะไปลงที่สถานีเมืองทองนะแล้วเดี๋ยวนั่งวินไปที่ Impact เลยนะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ คุณผู้ชมครับ รถไฟสายสีชมพูเนี่ยจะต้องข้ามไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือฝั่งตรงนู้นน่ะตรงนู้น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 น่ะ ดูสภาพการจราจรตอนนี้สิครับ เสาร์อาทิตย์รถค่อนข้างเยอะอยู่นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีเมืองทองธานีนะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่ Impact นะ ไปคอนพิลี่ อ่ะ ผมเห็นวินมอไซค์อ๋อไม่ใช่วิน ผมนึกว่าวิน อ๋อ เป็นไรเดอร์นะ แต่ว่าแถวเนี้ยน่าจะมีวินอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่า จะมีวินเข้าเมืองทองหรือเปล่านะ อะไรนะครับ ตรง Challenger ครับ คอนเสิร์ตครับ ใช่ครับ 5 โมงเย็นครับ โอ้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 ซิกแซก <laughs> มาตรงนี้เลย เนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีส่วนต่อขยายที่จะเข้าไปเมืองทองนะ แต่ว่าตอนเนี้ย เขายังทำไม่เสร็จนะ แต่ว่าอนาคตก็น่าจะมีตรงเนี้ยเสร็จสมบูรณ์แน่นอน ไม่เกิน2 เดือน อ๋อ2 ปี อ๋อปีกว่าๆเนี่ย ใครจะเข้ามา Impact ในตรงนี้สบายเลยนะ เนี่ยขึ้นเสาขึ้นตอหม้ออะไรเรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้เป็นตัวสถานีนะ สถานีนี่อยู่ใกล้ทางขึ้นทางลงของ Impact เลยนะ เรียกว่าใกล้สุดๆเลย ในอนาคต อีกปีกว่าๆคิดว่าจะได้ขึ้นแน่นอนนะ มาครับทุกคนเรามาพักเหนื่อยสักนิดนึงนะ หลังจากที่ ปล่อยพลังสุดเสียงไปกับคอนพี่ลี่นะ วันนี้มาเติมพลังก่อนนอนนะ ครั้งก่อนก็มารอบนึงแล้วตอนคอนทไว้นะท็อปปี้อยู่ไหนวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่มีอะไรจะพูดไปหาของกินเลยดีกว่า <laughs> ลุย
ลุยครับ
เหนื่อยมาก
เดินมาสกายวอล์กอยู่นู่น <laughs> สถานีอยู่นู่น
เอ้าเดี๋ยวนี้มึงเดินออกกำลังกายแล้วเหรอ
ต้องลดแล้วอ่ะ
ที่ไหน
คงออกก็เดินแถวแถว
มึงไปเดินที่ไหน
เดินแถวแถวค่ายอะไร
เหรอแต่ว่าพรุ่งนี้กูจะตื่นเช้าไปวิ่งอยู่แถวสวนลุมแต่เห็นว่าจะมีจ๊อดแฟร์เปิดใหม่เนี่ยแถว
อืม
รัชดาใช่กูเพิ่งไปดูมาเมื่อเช้าน้องน้องน้องครับน้องครับ อันนี้ตกครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รับเงินสด
คือต้องบอกนะคุณผู้ชมครั้งก่อนที่ผมมาตอนคอนทไว้นะคนแบบคึกคักแล้วดูดิ
ตายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อะไรวะเนี่ย
โอ้
ว่าทำไมเป็นได้ถึงขนาดนี้ดูดิ
อยากมาก็ได้
อ่ะไปหาของกินก่อนดีกว่า
แต่เลยเกิดขึ้น
อ่ะ
ประดับร้านเขาหน่อยเหี้ยลูกค้าไม่มีเลย
สรุปก็กินร้านนี้แหละเนาะเนี่ยร้านนี้
ลูกค้าไม่มีเลย
เนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศณเวลานี้นะ เนี่ย ฝั่งนี้ แล้วก็ตอนที่เดินสำรวจเมื่อสักครู่นี้ คือค่อนข้างบังตากว่าครั้งก่อนตอนคอนทไว้คือแบบยังคึกคักกว่านี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่ากลับมารอบนี้เกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะแต่ยังไงก็ช่างเถอะก็มาถึงที่นี้แล้วก็หาข้าวกินนี่แหละร้านไหนเปิดก็กินร้านนั้นก็ร้านนี้แหละกินข้าวไข่ฟู โอเค ยูฮูข้าวไก่ฟูมาแล้วครับทุกคน กินก่อนแล้วกันหิว กูยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ยกูเพิ่งจะได้มากินเนี่ยตอนเนี้ยข้าวเช้ากูเพิ่งจัดเต็มไปเนี่ย มาครับทุกคนเรามาไขข้อสงสัยสักเล็กน้อยนึงคำตอบอยู่นี่นะคุณผู้ชมเขาเปลี่ยนเป็นตลาดนัดรถไฟ เพราะว่าอะไรจ๊อดแฟร์เขาจะย้ายไปอยู่ รัชดาก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไมจ๊อดแฟร์ถึงไปเปิดอยู่รัชดาเพราะว่ากูไปดูมาเมื่อเช้าอ๋อแสดงว่าย้ายไปอยู่นู่นนั่นเองนะก็ไม่มีอะไรนะแค่ตรงนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตลาดนัดรถไฟนั่นเองแต่คนก็ยังมาเหมือนเดิมแหละ เนาะปกติ แต่ว่าคนก็มาถ่ายตรงนี้อยู่นะ
อ๋อมันก็มุมสวย
ปราสาท จะมีคนมาถ่ายต่อเนื่องนะ เนี่ย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้กับท็อปปี้เราจะไปเจอกันที่เยาวราชบอกเลยว่าเยาวราชแตกแน่นอนเมื่อเจอสองคนนี้ เจอกันครับ เฮ้ยปิดคลิปก่อนเจอกันครับผม
เจอกันครับ
ปิดจบ I'm a rockstar.